นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทโธเมนาโทธัมโมเมนาโทสังโฆเมนาโทสักกะพะจะปูชาจักข้าพเจ้าขอบูชา ท่านผู้ดูแลรักษาธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ทรงฤทธิ์อานุภาพอิสวาสุอิติปิโสภควาเหล็กไหลเจริญมาเจริญยิ่งเจริญดีสิ่งดีทั้งหลายจงหลั่งไหลเข้ามาหาข้าพเจ้าพร้อมครอบครัวสัมมาสัมมาสัมมาสัมมะมะอาอุนะมะพะทะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะนะมะมะนะนะอาอะนะนะอุอุนะนาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคฆาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภามุหติพุทธมหาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวะโหสัมปติจามิเป่งเป่งปาปาหาหาลือ ขอบารมี องค์ปู่เหล็กไหล ทุกตระกูลทุกสายพันธุ์ ทุกพระองค์และธาตุกายสิทธิ์ทุกพระองค์ จงลงมาเสพน้ำผึ้งพระจันทร์และก็อาบแสงจันทร์ในค่ำคืนนี้ด้วยเถิด สาธุขออัญเชิญขออัญเชิญขออาราธนาสาธุสาธุ ที่อาบแสงจันทร์ ครับ นี่ก็คือพิธีอาบแสงจันทร์นะครับ โดยได้นำเหล็กไหลนะครับนำเหล็กไหลที่เราบูชานะครับผม นำเหล็กไหลที่เราบูชาไว้ในบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเหล็กไหลชนิดใดก็แล้วแต่นะครับ ท่านชอบอาบแสงจันทร์ ไม่เฉพาะชอบแต่เสพน้ำผึ้งอย่างเดียวนะครับ อาบแสงจันทร์นี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับสำหรับเหล็กไหลทุกสายพันธุ์ ทุก ตระกูลนะครับของเหล็กไหลนะครับผมเพราะว่าเหล็กไหลเป็น ธาตุที่ จับต้องไม่ได้นะครับเป็นกายทิพย์ก็ว่าได้นะครับผม แต่วัตถุนี้จับต้องได้นะครับ แต่ ดวงจิตที่มาสถิตในองค์เหล็กไหลแต่ละองค์นะครับแต่ละรูปทรงนะครับผมจะมีหลายๆเทพหลายเทวานะครับเราไม่รู้ว่า เทพเทวาท่านใดมาสถิต อยู่ในเหล็กไหล ชนิดนั้นบ้างนะครับแต่ที่สำคัญคือครูบาอาจารย์นะครับได้ สืบทอดวิชานะครับผม อันนี้นะครับผมให้แก่ลูกศิษย์มา หลายๆศิษย์นะครับก็คือ วิธีพิธีนะครับนำเหล็กไหลมาอาบแสงจันทร์แล้วก็เสพน้ำผึ้งนะครับ อยู่หน้าบ้านนะครับหน้าบ้านหรือว่า สถานที่โล่งแจ้งนะครับในช่วงวันเพ็ญขึ้น15ค่ำนะครับผม ท่านใดที่มีเหล็กไหล หรือว่าธาตุกายสิทธิ์ต่างๆนะครับนำมาอาบแสงจันทร์ หรือว่ามาเสพน้ำผึ้ง หน้าบ้านก็ได้นะครับหรือว่าสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะครับแต่ขอให้ห่างจากชายคาบ้านนะครับ ขอให้ห่างจากชายคาบ้านนะครับผม อันนี้ก็ห่างอยู่ประมาณ อันนี้บ้านผมเองครับก็ห่างอยู่ประมาณ5 เมตรนะครับประมาณ5 เมตรได้นะครับผม อย่าให้อยู่ใต้ชายคานะครับ เรามาดูเหล็กไหลเสพน้ำผึ้งกันนะครับผม เหล็กไหลท่านกำลังเสพน้ำผึ้งนะครับ ขออนุญาตนะปู่นะ นี่ครับ ที่อยู่ในขวดแก้วสีใสนี่ก็คือ เหล็กไหลนะครับ เหล็กไหลกำลังอาบน้ำผึ้งหรือว่าเสพน้ำผึ้งนะครับ บางท่านก็ใส่แก้วน้ำนะครับผม เทน้ำผึ้งใส่แก้วนะครับ แล้วก็มาตั้งไว้ให้ เหล็กไหลได้เสพนะครับก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ของสูตรใครสูตรมันนะครับ แต่สำหรับผมเองนะครับศรัทธา channel จะ นำน้ำผึ้งใส่ในขวดโถขวดโหลนะครับ แล้วก็นำเหล็กไหลมา เสพนะครับผมหรือว่าลงจุ่มในนั้นเลยนะครับ ตามที่ครูบาอาจารย์นะครับ ปู่ฤาษีนะครับครูบาอาจารย์ได้ สืบทอดวิชานี้มานะครับผม ให้ศรัทธา channel อีก เป็นคนที่สืบทอดนะครับจากปู่ฤาษีนะ เดี๋ยวนี้ท่านก็ได้ละสังขารไปแล้วนะครับพี่น้องครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือน้ำผึ้งนะครับผม น้ำผึ้งป่านะครับน้ำผึ้งป่าเดือน 5นะครับ น้ำผึ้งป่าเดือน 5มาตั้งให้ เหล็กไหลหรือว่าธาตุกายสิทธิ์ได้เสพได้อาบ น้ำผึ้ง แล้วก็ได้อาบแสงจันทร์ด้วยนะครับ ทั้งเสพทั้งอาบนะครับ <laughs> ว่าคืนวันเพ็ญเดือน 10เดือน 10นะครับอันนี้เดือน 10วันนี้ก็วันที่29ตุลาครับเป็นวันออกพรรษาพอดีนะครับ วันนี้ก็พระจันทร์เต็มดวงนะครับพี่น้องครับ นานทีนะครับจะมี โอกาสอย่างนี้นะครับผม ถ้าใครมีธาตุกายสิทธิ์นะครับ ก็ นำมาทำอย่างนี้ได้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวเรานะครับ ถ้าใครไม่เชื่อ ว่าสิ่งที่ทำเป็นงมงายก็แล้วแต่นะครับ ส่วนตัวศรัทธา channel เคย ประสบพบมากับตัวเองนะครับ นับครั้งไม่ถ้วนนะครับผมเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ แล้วก็ธาตุกายสิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองท่านใดที่มีความศรัทธานะครับ ท่านใดที่มีความศรัทธา ธาตุกายสิทธิ์หรือว่าเทพเทวาท่านถึงจะ ปกปักรักษาหรือว่าท่านถึงจะช่วยนะครับผม ถ้าเราไม่ รู้จักเคารพบูชานะครับผม ได้มาก็มาวางทิ้งไว้งั้นแหละปล่อยให้ตายซากอย่างนั้น เทพเทวาท่านก็ไม่ช่วยครับผม ก็เหมือนเรานะครับ เราต้อง มีข้าวกินนะครับ ขนาดตัวเราเรายังได้ต้องได้กินข้าวกินน้ำนะครับผม ท่านก็เหมือนกันครับ ถึงท่านจะเป็นกายทิพย์นะครับ แต่ท่านมาสถิตอยู่ในวัตถุมงคลชิ้นนั้นนะครับ ผมก็ต้องได้เสพนะครับผม ได้เสพได้กินเหมือนกับมนุษย์เรานี่แหละครับพี่น้องครับ นะครับ นี่ครับ เหล็กไหลเสพน้ำผึ้ง นะครับผม15 ค่ำนะครับ เดือน 10ขออนุญาตนะปู่นะ ขออนุญาตขออนุญาต กำลังเสพน้ำผึ้งเลยนะครับ เราจะปล่อยไว้งี้สักประมาณ เที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืนก็แล้วแต่เรานะครับ บางท่านก็เอาไว้สัก ปล่อยไว้สักธูปหมดนะครับ ส่วนมากผมจะปล่อยไว้ธูปหมด ธูปก็จุดประมาณ9ดอกนะครับ จุด9ดอก แล้วก็อัญเชิญ กล่าวพระคาถาบูชาเหล็กไหลนะครับ กล่าวพระคาถาบูชาเหล็กไหล แล้วก็ อธิษฐานตามใจชอบนะครับ พี่น้องครับ ท่านใดอยากมีความสุขอย่างไหนก็อธิษฐานไปนะครับ เพื่อ ความอยู่เย็นเป็นสุขของเรานะครับ พี่น้อง ครับกว่าธูปจะ ไหม้หมดเราก็ นั่งสมาธิต่อก็ได้นะครับบางท่านก็นั่งสมาธิต่อก็ได้นะครับผม เมื่อกี้ผมก็เพิ่งไหว้พระนะครับ ผมสวดมนต์ไหว้พระอยู่ในห้องพระเสร็จนะครับ ก็ออกมาข้างนอกพอดีนะครับ